มาติดตามข่าวกันต่อนะครับดุสิตศูนย์ดุสิตโพลหมุนจากนายกปิดประเทศหากบ้านเมืองยังไม่สงบครับ ที่จากที่พลเอกประยุทธ์ได้แจกแจ้งนโยบายในการประชุมเครือข่าย 5 องค์กร หรือแม่น้ำ 5 สาย โดยเน้นย้ำการร่วมมือทำงานเป็นหนึ่งเดียวกัน และยึดหลักของการทำงานเพื่อชาติและประชาชนรวมถึงต้องให้ประเทศหลุดพ้น จากความขัดแย้งขณะที่รัฐบาลเองก็ต้องเดินหน้าทำงานตามรถแมพที่ได้ประกาศไว้ และการใช้มาตรา 44 อย่างสร้างสรรค์เพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง เพื่อเป็นการสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนที่สนใจติดตามการประชุมครั้งนี้ ศูนย์ดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศโดยสรุปผลดังนี้ เมื่อถามว่าสิ่งที่ประชาชนประทับใจจากการประชุมแม่น้ำห้าสาย โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นประธานการประชุมและเป็นผู้มอบนโยบายการดำเนินงานร่วมกันของเครือข่ายทั้ง 5 องค์กร อันดับ 1 ร้อยละ 84.99 ระบุ สมาชิกทั้ง 5 องค์กรเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง อันดับ 2 ร้อยละ 78.91 สไตล์การพูดวาระเด่นๆของนายกรัฐมนตรี อันดับ 3 ร้อยละ 68.81 ระบุ ได้รับรู้แนวทางการทำงานจากการชี้แจงของนายกผ่านการประชุมครั้งนี้ เอาข้อถาม ประชาชนคิดว่าการทำงานของแม่น้ำห้าสายในปัจจุบัน มีรูปแบบการทำงานเป็นทีมหรือไม่ อันดับ 1 ร้อยละ 59.24 ระบุว่า มีเพราะได้นายกเป็นผู้นำและนโยบายมีนโยบายการทำงานที่เป็น ไปในทิศทางเดียวกัน เชื่อว่าทั้ง 5 องค์กรต่างมุ่งหวังที่จะเห็น ประเทศชาติพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และอันดับ 2 ร้อยละ 23.48 เฉลย เพราะไม่ว่าใครจะเข้ามาทำงาน หรือจะทำงานในรูปแบบใดในฐานะประชาชนหวังเพียงเห็นผลงานที่เป็นประชุมชัดเป็นรูปธรรมชัดเจน แก้ปัญหาสำคัญของประเทศได้ และอันดับ 3 ร้อยละ 17.28 ไม่มีเพราะตำแหน่งฝ่ายตาม ผ่าน ทำหน้าที่ของตนที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ามีหลายคนที่มีความคิดขัดแย้งไม่ตรงกันและเมื่อถามว่าประชาชนเห็นด้วยหรือไม่ ก็กับประโยชน์ที่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าหากบ้านเมืองยังไม่สงบ ต้องอยู่ต่อแม้จะต้องปิดประเทศก็ตาม อันดับ 1 ร้อยละ 55.07 เห็นด้วยเพราะนายกเป็นคนพูดจริงทำจริงน่าจะดูแลบ้านเมืองให้สงบเรียบร้อยได้ น่าเป็นทางออกที่ดียังไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนถ้ายังมีความขัดแย้งประเทศก็เดินหน้าไม่ได้และอันดับ2ร้อยละ 30.40 ไม่เห็นด้วยเพราะอาจจะเปลี่ยนแปลเป็นเพียงการพูดขู่การปิดประเทศอำนาจเกิดผลเสียมากกว่าและส่งผลให้คนบางกลุ่มต่อต้านเคลื่อนไหวและอันดับ3ร้อยละ 14.53 เฉลยเพราะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายกไม่ว่าจะทำการใดขอให้นึกถึงส่วนรวมเป็นสำคัญก็พอและต่อข้อถามจุดแข็งและจุดอ่อนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในสายตาประชาชนซึ่งจุดแข็งนั้นอันดับ1ร้อยละ 79.71 เห็นว่าเป็นรัฐบาลทหารที่ใช้อำนาจตามความมาตรา 44 ได้ทุกสถานการณ์อันดับ2ร้อยละ 74.44 เห็นว่าสามารถควบคุมการทำงานของรัฐบาลและทุกฝ่ายให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันและอันดับ3ร้อยละ 71.02 เห็นว่ามีพลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำที่มีความเด็ดขาดจริงจังตรงไปตรงมาส่วนจุดอ่อนนั้นอันดับ1ร้อยละ 78.73 เห็นว่าต้องทำงานท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่และผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกอันดับ2ร้อยละ 75.23 เห็นว่ามีเวลาในการทำงานจำกัดในขณะที่มีปัญหามากมายที่รอแก้ไขและอันดับ3ร้อยละ 68.61 เห็นว่าเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้การออกไปครับที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งต่างชาติยังไม่ให้การยอมรับเท่าที่ควรเมื่อถามว่าวันนี้สิ่งที่ประชาชนอยากบอกพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.คืออันดับ1ร้อยละ 81.76 ขอให้เร่งแก้ไขปัญหาปากท้อง พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นโดยเร็ว อันดับ 2 ร้อยละ 76.58 ขอให้เดินหน้าทำงานตามรถแมพปฏิรูปประเทศให้สำเร็จ และอันดับ 3 ร้อยละ 71.91 เป็นผู้นำที่ดีและเป็นหลักให้กับแม่น้ำห้าสายในการร่วมมือร่วมใจการทำงานเพื่อบ้านเมือง ตอบข้อถามประชาชนอยากให้พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจตามมาตรา 44 ในทางสร้างสรรค์เพื่อแก้ปัญหาต่างๆเรื่องอะไรบ้าง อันดับ 1 ร้อยละ 80.88 ต้องการให้ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันมาเฟียเพื่อมีอิทธิพล อันดับ 2 ร้อยละ 78.55 แก้ปัญหาสังคมความเหลื่อมล้ำ การเอารัดเอาเปรียบ อันดับ 3 ร้อยละ 72.21 แก้ปัญหาทางการเมือง พฤติกรรมนักการเมืองที่ไม่เหมาะสมเล่นพรรคเล่นพวก อันดับ 4 ร้อยละ 69.08 เร่งแก้การทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งแตกแยกในสังคม และอันดับ 5 ร้อยละ 67.56 ควรแก้เรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม ไม่เป็นธรรม เรื่องที่กฎหมายไม่สามารถจัดการได้